ถ้าไม่มีโครงการพัฒนาผลิมาเนี่ยป่าร้อยต่อห้าจังหวัดจะไม่เหลือแล้วครับพ่าราีนี้ท่านมีดำรสมาว่าป่าตรงนี้ท่านรักป่าป่าตรงนี้ท่านรักสัตว์ท่าน,านมีสัตว์อย่างช้างอย่าไปทำร้ายมันนะไม่มีคนกล้าทําลายไม่มีคนกล้ายิางก็เปรียบเสม,มือนว่าพื้นที่อนุรักษ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นไข่แดงแนวกันชนตรงนี้หรือป่าชุมชนก็คือไข่ขาว ชุมชนก็คือเปลือกไข่นะครับชาวบ้านนะครับก็เข้ามาเป็นกำลังนะครับโดยพระอ,องค์ท่านถ้าเปรียบเป็นร่างกายมนุษย์พระอ,องค์ท่านก็เป็นเหมือนสมองนะครับแล้วชาวบ้านส่วนราชการก็เป็นเหมือนแขนขาที่ช่วยกันมาทําให้โครงการที่พระอ,องค์ท่านดําดิบไว้เนี่ยมีผลสําเร็จขึ้นมาคือหน้าที่ดูแลป่าอย่างง่ายๆก็คือช่วยแนะนําในผู้ที่มา หาของป่ารู้จักใช้อย่างถูกวิธีและใช้อย่างยั่งยืนอย่างเก็บผักเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเก็บไปเยอะๆไป,ไป,ไปเป็นรถไครับไม่ใช่เก็บไปพออยู่พอกินพอเด็กนักเรียนก็น่ารักครับเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับก็ทุกคนก็ดูแลต้นไม้ที่เห็นนี่เป็นต้นไม้ที่ปลูกเองทั้งหมดนะครับใน,นโรงเรียนนะครับเมื่อเมื่อสิบปีที่แล้วพอผมชาวบ,บ้านพผมผมก็ตั้งใจว่าจะปลูกป่ารักป่าเหมือนพระราชิน,นีท่านครับดูแลป่าให้ท่าน ให้ท่านูมมนนห่บ้าี่คือคำสัญญาของราษฎรที่ถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถผู้ทรงริเริ่มการอนุรักษ์ผืนป่ารอยต่อภาคตะวันออกเพื่อให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์จากป่าผืนนี้อย่างยั่งยืน